ไม่เจอกันเลยเหรอฮะจริงว่าผมเจอผมทุกวันเลยนะ
เออ เจอตัวเองในกระจก
ใช่ทุกวันเลยฮะ
เพียงส่องกระจกก็เห็นสายตา
ครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นไงพี่
อะไรนะฮะ
ทำอะไรบ้าง
ช่วงนี้ทำอะไรบ้างก็เหมือนเดิมครับผมก็จะมีทำงานแต่ก็มีถ่ายเพราะว่าหนังตอนนี้ยังถ่ายไม่ได้ครับเพราะว่าเราต้องไปถ่ายที่ต่างประเทศ
อืม เออเออ
ก็ยังถ่ายไม่ได้ครับ
เป็นโปรเจกต์
เราก็เลยเขียนที่บ้านเป็นต่างประเทศไปก่อน
เป็นโปรเจกต์หนังต่างประเทศยังไงเหรอพี่
เหรอ
ไม่ใช่ครับเป็นหนังไทยครับแต่ว่าต้องไปถ่ายต่างประเทศใช่ครับ
ถ่ายต่างประเทศก็เลยต้องเลื่อนออกไปก่อน
เออ
เขาพยายามลองแต่งเป็นป่าขึ้นมาแล้วที่บ้านไม่ได้
เออไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้คือคิวจริงๆมันต้องถ่ายประมาณช่วงเดือนไหนตอนแรกพี่ซัน
เราก็เลยต้องรอ ต้องถ่ายตั้งแต่แรกเลยครับตั้งแต่ต้นเดือน
โควิดแรกๆเออ
กุมภาอะไรเงี้ยใช่ครับแต่ไปไม่ได้ครับ
เออ
โปรเจกต์มันก็ late ไปมาเกือบเป็นปีเลย
ใช่ตอนนี้ก็เลยถ่ายโฆษณาใช่ไม่รู้เราไม่รู้เมื่อไหร่เลยครับตอนนี้
แล้วทีนี้จะต้องมีงานอื่นมาเสริมรองรับถ้าเกิดหลังโปรเจกต์นี้เลื่อนออกไปแล้ว
ไม่รู้มันไม่ทราบเหมือนกันครับว่าจะยังไงต่อไปครับผมก็รอดูครับใช่ครับ
แต่ยังไม่มีกำหนดการแน่นอนว่าจะไปถ่ายได้เมื่อไหร่ใช่ไหมพี่
ครับ เรื่องนั้นใช่ไหมครับยังไม่มีครับยังไม่มีครับ
มันต้องไปถ่ายประเทศไหน
อืม
ต้องไปที่ประเทศจีนครับ
อ๋อ
ใช่ ครับ
อาจจะต้อง
ตอนนี้ก็พยายามวาดแพนด้าขึ้นมาใส่
อ่า
ชุดแพนด้าอยู่ไม่ได้
อ่าลองแล้วลองแล้ว
ลองแล้วผมลองเองด้วยไม่ได้ครับ
ค่ะ
คิดถึงงานไหมอ่ะพี่ซันพอมันไม่ต้องทำงาน
ไม่ทำงาน
ไม่ทราบเหมือนกันฮะเราก็เหมือนกับใช้ชีวิตของเราไปเรื่อยๆฮะครับไม่
เลี้ยงแมว
อืม
คิดถึง
อยู่กับแมวไปก่อน
ใช่แมวข้างบ้านนะฮะทน
เหรอ
เราย้ายบ้านไปแล้วเขาหนีไปเลยตอนนี้ใช่ครับผมไม่มีแมวเหลือแต่จิ้งจกฮะเต็มบ้านเลยไล่ไม่ไปด้วย
เหรอ ตอนนี้คือยัง เออ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เลี้ยงแมวเป็นตัวเป็นตน
ไม่มีครับผม
อืมก็เป็นแมวแถวแถวบ้านไปก่อน
ใช่ครับ
เออหลายคนก็แซวเรื่องที่เราแบบว่าเล่นกับแมวอะไรอย่างเงี้ยช่วงโควิดก็เป็นทาสแมวน่ารัก
ครับผม ครับ
ยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าตัวเองน่ารักไหมคะ
อะไรนะฮะ
ยังไงบ้างคะน่ารักไหมคะ
หมายถึงผมหรือใครครับ
ค่ะพี่ซันนะคะ
ก็แล้วแต่จะคิดครับ
มุมน่ารักของเราเวลาเล่นกับแมวเป็นยังไงคะพี่ซัน
ไม่มีธรรมดาปกติ
เหรอ มีแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีฮะ
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่ดูหนวดผมเลยฮะ
เออ
มีคนอยากเป็นแมวให้พี่ซัน
จริงป่ะฮะ
เล่นด้วย
เออ
ผมไม่เกลียดผมก็บุญแล้วฮะครับผม
อะไรนะ
ครับ
ไม่เกลียดผมว่าบุญ
ไม่เกลียด
ครับผม
เออ
เออ
ชอบขย้ำแมวไหมคะ
หืม
ขย้ำแมวแบบขย้ำพุงอะไรเงี้ยน่ารัก
มันออกมาทางข่มขืนไงไม่รู้ เขาเจอมันชอบวิ่งหนีฮะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแมวแล้วครับครับผม
เออ
ผอมลงไหมฮะ
ผอมลงค่ะ
นี่กำลังจะถามพอดีเลยค่ะ
อันนี้เออ
จริงป่ะฮะ อ๋ออกหักครับโดนทิ้งครับผม
อุ้ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโดนหลอกฮะครับผม
โดนใครหลอกพี่ซัน
หลอกเรื่องอะไรคะ
ไม่มีล้อเล่นล้อเล่น
ทำไมถึงผอมลงคะไปทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรครับผมผอมลงครับผมไม่รู้ผมถามเฉยๆ
ไม่ได้กิน อ๋อ
ผอมลงจริงใช่ไหมฮะ
ใช่
ค่ะ
ไม่ผอมไหมฮะ
เออ
ครับ
นึกว่าให้ประเด็น
ไม่มันมีเทรนด์
ผมต้องมองฝั่งนี้บ้างปะเนี่ย
เออ
โอ้ดีแล้วครับไปเลยคนดีแล้ว
มันมีเทรนด์ว่าแบบช่วงโควิดต้องฟิตกล้ามเนี่ยพี่ซันมี
ได้
อืม
ฟิตไหม
จริงไหมฮะไม่ค่อยนะฮะ
อ๋อ
ไม่นะไม่ค่อยมีนะ
เออ
ใช่ไหม
เออ
ไม่มีนะไม่มีไม่ค่อยมีฮะ
ไม่ออกกำลังกายเลยเหรอพี่ซันช่วงโควิด
มีบ้างครับมีโดดตบอะไร
ค่ะ
พี่ซันสรุปว่าช่วงนี้งานของพี่ซันนี่ก็คือรอหนังเรื่องนั้นอย่างเดียวไม่มีงานอย่างอื่นเข้ามาเลยเหรอ
กันบ้าง คือจริงๆมันคือถ่ายเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยแหละครับแล้วก็หนังเรื่องนี้ผมรับไว้ แต่ว่าตอนเรื่องอื่นมีเข้ามาจะไม่ได้รับ แบบนั้นครับผม
แสดงว่าเราก็ต้องรอโปรเจกต์หนังนี้ให้เสร็จก่อน
ใช่ ก็จริงๆมีเวลาแหละครับถ้าเกิดเจอเรื่องที่ถูกใจแล้วก็รับได้มีเวลา
อย่างเรื่องงานเรื่องงานละครอะไรอย่างนี้มีเข้ามาไหม
ละครไม่น่าจะเล่นแล้วมั้งครับมันนานนะครับผม
อ๋อก็เลย
ไม่ค่อยเจอ
ยังไงก็ไม่ปีนี้คือจะไม่มีรับแล้วละคร
วัดจุใจนี่เป็นละครใช่ไหม
เป็นละคร
อ๋อใช่
ละคร
ครับ
เออ
ค่ายมียื่นบทอื่นมาให้อีกไหมฮะเรื่องละคร
ยังครับผมตอนนี้มีหนังที่มีหนังเคยคุยกันไว้แล้วก็ไม่ได้รับแต่รับไอ้เรื่องที่ต้องไปถ่ายต่างประเทศไว้
อืม
ใช่ครับ
ก็รอหนังเรื่องนี้อย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
เออเวลาเราอยู่ที่บ้านเราเล่นอะไรอย่างนี้ไหมคะพี่ซันแบบเราจะเล่นกับไมค์เล่นกับอะไรคนเดียวอะไรเงี้ย
มีบ้างครับผมช่วงที่แบบต้องอยู่คนเดียวครับ
มีบ้าง
คุยกับแม่ซื้ออย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ
คุยกับกระจก
เออ
คุยกับจิ้งจกเนี่ยเต็มบ้านเลยฮะ
จริงเหรอ
เวลาบางทีเจอแล้วเจอตัวแล้วเราพยายามไล่ออกไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ปิดประตูบ้านปุ๊บ
เออ
มาจากไหนอีกอะ
มีมุม
เพราะเรา
ครับ
เลี้ยงไปเลยไหม
อืม
เลี้ยงไปเลยไหมเลี้ยงจิ้งจก
เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงไหมคะพี่
เรียกว่ามันเหงา
เป็นเปิดเทรนใหม่ไปเลย
เขาอยู่บ้านผมบ่อยกว่าผมอีกฮะจิ้งจกเนี่ย
มันเหงาจนต้องคุยกับจิ้งจกเลยเหรอพี่ซัน
ไม่ใช่ไม่ได้เหงาอะไรครับมันอยู่ในบ้านมันไล่ไม่ออกไปครับ
เออเคยแบบยกหูหาแน็กชาลีไหมคะว่าวิธีการสื่อสารกับ
อ๋อ
คุยกับสัตว์เด้อคุยกับ
จิ้งจกอะไรเงี้ย
เขาคุยได้เหรอ
เขาสามารถคุยได้เขาคุยได้กับทุก
จริงไหม
เขาคุยได้กับทุกสัตว์เลย
ชนิด
ให้เขาคุยไปเถอะครับน่าจะดีแล้วครับผม
เออ
พี่ซันอีกนิดนึงเรื่องสาวเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เหมือนเดิมไหมพี่ซัน
เหมือนเดิมในแง่ไหนฮะ
ยังโสด
ยังโสด
ยังโสดอยู่เหมือนเดิมไหม
เออ
ครับผมเหมือนเดิมครับผม
โสดมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
เออ
ไม่รู้ครับ
ทำไมรอบแรกอะ
เออ
เปล่านี่เปล่าไปเป็นนะฮะ
ทำไมรอบแรกกับพี่ซัน
ไม่รู้ผมหลับอยู่ฮะ
เออ
ไม่รู้
อย่างสาวคนที่คุยล่าสุดนี้
ไม่มี ไม่มีเลยพนั่นผม
เกือบหลุดแล้วเนี่ย
เออ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีครับผม
ไม่เหงาเหรอ
ยังไม่คิดจะมีเหรอพี่ซัน
อะไรนะฮะ
ยังไม่คิดจะมีเลย
มันไม่ต้องเป็นความคิดของคนทั้งสองคนไงเราคิดคนเดียวไม่ได้
อ๋อ
ใช่
แต่ว่ายังไม่ได้ไปทางเดียวกัน
พออย่างนี้แล้วแปลกเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
เนอะมันดูแบบ
ตะโกน
เออ
ได้ยินไหมฮะ ได้ยินไหมโอเค
เออ
อันนี้ไม่ได้ยินเหรอ
อะไรนะอ๋อโอเคไม่ได้พูดเมื่อกี้
อันนี้ไม่ได้ยิน
เออ
จะโสดอีกนานไหมพี่ซัน
จะโสดอีกนานไหม
ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่ได้คิดไว้ครับ
เออ
เห็นมีไปแซวพี่อนันดา
อืม
เวลาเขาลงรูปกับแฟน
ว่าอะไร
เห็นไป
พี่ซันก็
เขา
แซว
เข้าไป
ตลอดเวลาเนี่ยฮะใช่ไหม
เออ เออ
ไปทะเลไปทะเล
มีอุ้มเนี่ย
ไปทะเลตลอดเวลาใช่ไหมฮะ
เอออยากมี moment นี้บ้างไหมคะ
ทำไมเราต้องเห็นเขาเราอยากมีเขามีความสุขก็ดีแล้วใช่เราคงไม่ถนัด
เป็น reference ไง reference
เราคงแบบว่าใช่ป่ะ ผมนิสัยก็ไม่ดีด้วยใช่ไหมฮะขี้โมโหอีกใช่ไหมให้เขาไปอยู่ของเขาดีแล้วใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ เอออ๋อเราเป็นคนขี้โมโหเป็นคนหงุดหงิดง่าย
ครับ ใช่ฮะคุณหยิดมากง่ายมากเลยฮะ
เออ
อันนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ยัง
อย่ามาเสียงดังกับผม ครับ
ค่ะ
เป็นเหตุผลที่ทำให้ยังไม่มีใครเหรอพี่ซัน
ไม่ใช่หรอกเราไม่ได้คิดอะไรไว้เลยแค่นั้นเองเราพูดเล่น
เออ
ใช่ครับ
เรียกว่าไม่ซีเรียสมีก็ได้ยังไม่มีก็ได้
ถูกต้องครับผม
เออแต่ตอนนี้ก็มีแล้ว
ก็ถ้าเพื่อน
อะไรนะฮะ
แต่ตอนนี้ก็มีแล้ว
ไม่รู้เรื่องหลับอยู่
จริงๆมีหรือไม่มีพี่ซัน
ไม่มีครับผมไม่มี
เออ
มีแต่จิ้งจกฮะ
อ่า
เออ โอเคไหม
ใช่
ถึงมีก็แอบไว้ใช่ไหมทัน
เสียงมาจากด้านนี้อะไรนะฮะ
ถึงมีก็แอบไว้
ผมคิดในใจครับผมคิดในใจผมไม่พูด
โอเคขอบคุณค่ะพี่ซัน
ครับผม ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตค่ะพี่ซันขยับหน่อย อ่ะ
อะไรนะฮะ มันแปลกอ่ะ ไม่คุ้นเลย
พี่ซันกล้องนี้จ้าหนึ่งสองโอเค
ได้ครับ
พี่ซันพี่ซันตรงนั้นนิดนึงพี่ซันอีกนิดนึงอีกทีนึงพี่ซัน
ได้ครับ
โอเค พี่ซันขออีกทีนึง
ขอ face shield ได้ไหมฮะ face shield face shield
พี่ซัน
อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ
พี่ซัน
อ่ะพี่ซันขอต่อเลยครับ พี่ซันอย่าเพิ่งไป
ครับไม่เป็นไร
ขอก่อนขอก่อนขอก่อน โอเคได้แล้วครับ
ครับ
พี่ซันแนวตั้งครับพี่ซันแนวตั้งครับ โอเค
อย่างเดียว พี่ซันค่ะพี่ซันนี่จ๋า
อะไรนะฮะ
ทางนี้ค่ะ
ได้
ขออีกทีนึง
ขวาค่ะโอเค
ต้องใส่นี่ไหม
อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่ง
แต่ใส่ลายตาผมเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะเนี่ย
พี่ซันนี่จ๋าก็มีค่ะ พี่ซันขออีกทีนะพี่ซันขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้กล้องไหนนะ
ห้องหนูมีแมว
พี่ซันกล้องนี้มีแมวค่ะกล้องนี้มีแมว หนูนึกว่าถ่ายรูปถ่ายคลิปเฉย
ครับ
พี่ซันพี่ซันอีกทีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะวิดีโอฮะ
ให้ทำท่านี้เหรอ
เฮ้ย